สวัสดีครับผม TRI Day ตรี แสงมณีนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวร้านนวดนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น จังหวัดชิบะนะครับตั้งอยู่ที่เมืองนาริตะนะครับผมใกล้สนามบินนาริตะไม่กี่กิโลเมตรนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าร้านนวดของผมนะข้างในเป็นยังไงบ้างชมกันเลยครับผม
Let's go!
ไม่เอา
เอาละครับเมื่อกี้เราก็ได้ชมภายในร้านไปแล้วครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างมีกี่เตียงนะครับแล้วก็เมื่อกี้เป็นห้องพิเศษนะครับก็คือห้องส่วนตัว
อืม
นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวให้ลุยคุยดีกว่ามั้ง
ด้านใน ด้านนอกนะครับ นี่เห็นไหม
อืม
นี่ค่านวดชั่วโมงเท่าไหร่นี่มาเจอก่อน สวัสดีก่อน
อืมสวัสดีสวัสดีครับ
นี่ครับผมนี่ใครอธิรายงานตัวดิ
อืม
รายงานตัวดิเขินอะไรอะ
อืม
รายงานตัวดิ
เอาค่านวดเหรอ
ชื่ออะไร
นี่ไงค่านวดในอยู่ในเมนูนี่
ชื่ออะไรอ่ะก็พูดสิ
เออ อ๋อชั่วโมงเท่าไหร่ล่ะชั่วโมง3 เซง5ครับผม
ถ้า2 ชั่วโมงอ่ะ
2 ชั่วโมงก็7 เซงครับผม
7 เซงนะโอเคแล้วมีนวดอะไรบ้าง
ครับครับ ก็มีทั้ง oil ทั้งอโรมานวดเท้านวดลดความอ้วน
แล้ว
และต่อไปนี่จะมีร้านอาหารไทยอีก
อ๋อร้านอาหารไทยเป็นอาหารอะไร
ครับ เป็นอาหารของภาคใต้
มีหนึ่งเดียวไหมในนาริตะ
ภาคใต้ มีหนึ่งเดียวไม่ค่อยมีหากินยาก
แล้วนี่เปิดร้านมากี่ปีแล้ว
ที่นี่เดี๋ยวเปิดมาประมาณ13 ปีแล้ว
อ๋อ13 ปี
ครับ
โหนึกเก่งไปหมดเลย
พอดี เก่งนี่ไม่ค่อยคุยไม่เป็น <laughs> คุยไม่ค่อยเก่ง
คุยไม่เป็นเลยอ่ะ แล้ว
อ่า
ที่นี่มีหมอนวดกี่คน
ทีนี้ก็มีรวมทั้งหมดก็5 คนมาอาราไบ
อ๋อ
วันละคนสองคน
อาราไบนี่คือทำงานพิเศษ
นะชั่วคราว
ชั่วคราวอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมส่วนมากอืม
แล้วแถวนี้เขาเรียกอะไร
แต่นี้ก็เรียก
ที่ตั้งอยู่เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในอำเภอนาริตะใช่ไหม
อืม
อยู่จังหวัดชิบะ
ซานอิซึกะ
ตอนนี้อะไรนะ
ซานอิซึกะ
ทานเลยนะพูดช้า
ซาน
ๆซานอิซึกะนะก็อยู่ถ้าถัดไปก็จะเป็นมิสโตนะครับ
อิซึกะ อืมต่อไปโทมิโตโต้
ใช่ไหม โทมิสโตนะครับแถวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นแหล่งที่แบบทำเลดี
อืม
อยู่ติดถนนแล้วก็ติดร้านขายของชำขายอะไรนะอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ต
เตเชีย ซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะ
ละกันบ้านเราซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะนะครับ
ห้าที่
5ที่ที่ติดอยู่เลยมีทุกอย่างเลยนะครับคือเขาเรียกว่าทำเลดีมีครบทุกอย่าง
อืม อืม ร้านยามีอยู่สามที่ร้านขายยา
ร้านยามี3ที่นะครับ
24 ชั่วโมงนะร้านยักษ์24 ชั่วโมงขาย
ร้านใหญ่เลย
อืม
นะครับแล้วก็ถัดไปตรงข้างๆอีกก็จะเป็นปาจิงโกะนะครับคือเอาง่ายๆแถวเนี้ยคึกครื้นแล้วก็พื้นที่ทำเลถือว่าดีมากๆเลยที่ผมดูมาด้านนอกก็ถ้าท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ ที่จะมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาลงสนามบินนาริตะนะก็
อืม
อยู่ห่างไม่ไกลใช่ไหมที่นี่
ไม่ไกล15 กิโล
ไม่ไกลมากครับก็ถ้าใครมาไม่ถูกหรือว่าใครมีเน็ตถ้าใครมีเน็ตก็พิมพ์
อืม
Google Map ได้เลยว่าร้านตรีเนตรแสงมณีนะครับก็จะขึ้นเลยส่วนใครที่แบบลงมาแล้วลงเครื่องมาแล้วแบบปวดเมื่อยแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะผ่อนคลายก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถดูได้ที่ผม
อืม นำบัตร ในร้านบริการ
ลงลิงก์ด้วยเลยในนามบัตรนะครับก็ยื่นนามบัตรเนี่ยให้รูปแคปภาพไว้ได้แคปภาพไว้ให้แท็กซี่ดูก็ได้ครับให้เขาพามาก็ค่าบริการแท็กซี่จากสนามบินก็น่าจะประมาณ3เซงนะครับก็ถือว่าก็คือ3เซงนี่ก็หมายถึงว่า 3,000 เยนนะครับเพราะถ้าตีเป็นเมืองไทยเราก็น่าจะอยู่ประมาณ500ได้มั้ง
อืมประมาณ
ประมาณนั้น
ประมาณ
นะครับแล้วแต่เรทค่าเงินณตอนนั้นนะครับก็เนี่ยครับที่ผมให้ชมมาเมื่อกี้ก็คือภายในร้านนะครับก็ขอโฆษณาอีกรอบแล้วกันว่ายังไงให้คนนี้เป็นคนพูดเอง
ทำไม
โฆษณานี้ก็
อายดิ
ใครจะมา
อ๋อไม่ค่อยเก่งผมไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวค่อยๆซ้อมดีกว่ามึง
ไม่เก่งก็ต้องพูด ไม่ซ้อมแล้วพูดมาเลย
<laughs> ผมไม่ค่อยเก่งอ๋อขอ
ก็ถ้าใครอยากจะมายังไงก็พูดดิ
อ๋อถ้าใครอยากจะมายังไงก็เชิญนะครับ ดูแล
ดูแลดีพร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่างครับ เพื่อแนะนำอะไรก็ได้นะครับเพราะอยู่นานแล้วครับ
อยู่นานแล้วโอ้อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
เออ ตกรถตกทางก็อาศัยนอนได้ครับเป็นกันเอง
หรือไม่ก็โทรมาตามนามบัตรก็ได้สมมติถ้าเป็นคนไทยโทรมาก็จะสามารถช่วยเหลือได้นะครับ
อ่าก็ใช่ อืม ครับ
โฆษณาอีกทีร้านนี้ร้านชื่ออะไร
อ๋อชื่อร้านตรีเนตรนาริตะแซมซันอิซึกะ
ครับเป็นร้านนวด
เป็นร้านนวด
แล้วก็
แล้วก็ร้านอาหารไทย
อนาคตเราก็จะเปิดอาหารไทยนะครับ ก็ไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าอาหารทั่วไปแหละแต่ว่าจะเน้นอาหารใต้เป็นหลัก
เดือนสี่
เพราะว่า survey ไปแล้วที่นี่มันไม่ค่อยมีอาหารใต้
ชิบะทั้งชิบะอะไรไม่มี
ไม่มีเลยก็จะเปิดเป็นที่แรกก็เร็วๆนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับ วันนี้ถ่ายแค่นี้ก็คือร้านนวด วันนี้เรามารีวิวร้านนวดนะครับ วันนี้ว่าจะนวดซะหน่อยแต่ว่าเมื่อวานนวดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ หมอนวดที่นี่นะครับ นี่เห็นไหมถูกต้องหมดนะครับ จะมืดนิดนึงนะครับ นี่ครับก็มีทุกคนนะครับ หมอนวดที่นี่นะครับ ที่จะมาทำงานที่นี่นะครับ ก็ ไว้ใจได้แล้วก็เรื่องนวดเก่งนวดดีไว้ใจได้ที่ตรีเนตรแสงมณีนะครับก็ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ ร้านนวดนะครับ อีกรอบดิอ่ะ
อ๋อ อย่าลืมนะครับร้านนวดตรีเนตรซานิซึกะนาริตะชิ
ครับ
ฮอนโจ
ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะพูดเมื่อกี้แบบเป็นภาษาญี่ปุ่น
ก็ โอมิเซ โอมิเซว่าตรีเนตรร้านว่าซานิซึกะนาริตะฮอนโจนัมบังว่า อารุนัมบังว่านานี่นัมบังว่านิ ยงโนโกโนโนนานา
ก็ประมาณนี้นะครับ พูดเหมือนคนเพิ่งเรียนมาครับ อยู่มานานแล้ว <laughs> ก็สนุกเฮฮานะครับ ที่นี่นะครับ ถ้ามีห้องน้ำด้วยลืมพูดเมื่อกี้ ลืมบอกมีห้องน้ำหนึ่งห้องมีห้องอาบน้ำนะครับ
ห้องน้ำอาบน้ำ
ครบจบในที่เดียวนะครับ อาหารถ้าใครอยากกินอาหารไทยแบบมานวดแล้วคนไทยมานวดสมมติคนไทยมานวดแล้วแบบอยากกินอาหารไทยยังเลย นี่พ่อครัวเก่านะครับ เชฟเก่านะครับ ก็ดูแลเต็มที่นะครับ อย่าลืมนะครับ มากันเยอะๆนะครับ ใครที่ได้รับชมคลิปแล้วก็บอกว่ามาที่นี่เพราะคลิปนี้นะครับ ก็
ได้ลดราคา
ไม่ครับลดราคาเราเล่นน้อยเกินไป เราจะให้นวดฟรีครับ
เหรอ
นวดฟรีครับ แล้วก็เขาเรียกว่าDM มาที่ inbox มาว่าใน Facebook ผมเลยว่ามาแล้วนะ ส่งรูปมาแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการค่าทุกอย่างให้นะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็จบกันแค่นี้ครับ จบคลิปกันแค่นี้ ก็สวัสดีปีใหม่ครับผม Happy New Year นะครับอวยพรด้วย
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอให้ทุกคนนะครับมี
ขอให้ทุกคนมีความสุข
สุข
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ตามใจนึก ครับ
แล้วก็รวยๆเฮงๆครับผม ปีใหม่นี้นะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม สวัสดีครับ ดีเดย์ตรีแสงมณีครับ ฝากติดตามชมด้วยครับ บ๊ายบาย ว้า